หารถกระบะไม่น้อยๆปี 22 ใหม่จัดเต็มสภาพน้องๆ ป้ายแดงงวดผ่อน 6,600 บาท คันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับจากปุ๋มรถสวยยูสคาร์วันนี้มากับเจ้านี่เลยเจ้าชายสุดหล่อของเราสภาพน้องป้ายแดงนะครับรถปี 22 ใหม่ๆนะครับผมเป็นตัวนี้เลย Mitsubishi นะครับผม Triton 2.5 GLX 2022 ราคาตัว 519,000 บาท ผ่อนปีแรก 6,600 บาท คันนี้มีดียังไงมาดูกันนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์เต็มระบบเลยนะครับผมตัดหมอกมีมาให้ครบชุดแต่งกระจังหน้ามาแบบนี้เลยโครเมียมใหญ่ๆครอบตรงซุ้มนี้นะแล้วก็ไททันนะครับสปอร์ตสีแดงนะครับผมเป็นรหัสของเขาเนาะตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับการแต่งก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นรถปีใหม่ๆปี 22 นะครับแน่นอนทันสมัยแน่นอนนะครับแล้วก็นี่เลยแม็กลงเวลมาให้นะครับ 20,000 กว่าบาทพร้อมยางใหม่เนาะกระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวมาให้เนาะการ์ดกันแมลงคิ้วนี่เท่นะสีดำด้านไม่ค่อยเห็นนะครับเป็นดำด้านเลยครับตัวนี้ที่เปิดประตูนะครับผมก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับไม่ใช่โครเมียมเนาะ open cab ได้แล้วฝาถังน้ำมันด้านซ้ายซุ้มล้อหลังมาแบบนี้แม็ก liner ใหม่ๆนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะไฟท้ายตรงฝากระโปรงมีมาให้ครับการเบรกเนี่ยขึ้นไฟโชว์นะครับนี่เลยแน่นๆแบบนี้ชุดกันชนหลังแบบนี้ข้างนอก 10 เต็ม